อย่าดึงเร็วดิ อย่าวิ่งเร็ว คิง ไอ้คิง คิงตันอย่า โอ๊ย เล่นแบบนี้เลยใครจะไปดึงไหว ตัวเองก็แรงเยอะจะลากแม่แบบนี้ไม่ได้นะลูก คิงตัน นะตกลงกันก่อนห้ามลากห้ามดึงโอเคไหมเดี๋ยวแม่ล้มนะลูกนะไม่เอาลากนะ ห้ามลากห้ามดึงตกลงกันก่อนคิงตันวันนี้ก่อนห้ามลากห้ามดึงแม่โอเคไหม โอเค เอามาตกลงเอามือมา มาตกลงกันก่อนเอามือมา เก่งมากเก่งมากห้ามลากแม่โอเค ไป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  ไปเดินต่อ <laughs> เอาไปทางนี้ขึ้นไปบนนี้ไปเออโอเค ไป ที่เก่าที่เดิม เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิช้าช้า ช้าดิ ช้าดิ ทางนี้มาทางนี้มา เอาเอาเอาแล้วเราจะลงยังไงล่ะเราคิดถึงคนลงมั้งไหมเนี่ยคิงตัน คิงตัน โอ้ยเนาะเดี๋ยวก่อนดิให้แม่ลงอย่าเอาโอ้ตกตก โอ้ดูสภาพค่อยสิเป็นเนินด้วยคิงตันอืม ยังลุกไม่ขึ้นเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยว หาทางลุกก่อน ไม่ไปนะลูก คิงตันคิงตันคิงตันอืม อย่าวิ่งสิ แล้วตัวเองก็แรงเยอะน่ะลากเขาน่ะ ที่เก่าที่เดิมท่วมเติมคือขี้โคลนไป ไปทางนี้เร็วปาปาปามาทางนี้ทางนี้ ไม่ไปลูกไม่ไป เดี๋ยวเขาว่าเอา ไป ไปแล้วจะไปไหนเนี่ย ไป ไปแล้ว โอ้ยดูดิวูดดี้ดิ วูดดี้ไม่เอาวูดดี้ไม่เอาวูดดี้ไม่เอาเนาะ วูดดี้ไม่เอาแบบนี้นะลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นขี้โคลนไม่เล่นขี้โคลน วูดดี้วูดดี้วูดดี้ วูดดี้ ไปลูกไปกลับบ้านเลยไปอาบน้ำกัน ไป เนี่ยอ๋อเฮ้อ <laughs> อย่าอย่าอย่า สุดยอดเลยคิงตันอ้าว สุกเล่นขี้โคลนเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำให้อีก ไปเร็ว จูเนียร์มาเถอะ อุ้ยไก่ไก่ตายตัวนึงอยู่ตรงนี้ อ่ะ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 ไม่เอาเหม็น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 แล้วแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้น